กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ วันนี้แพรก็มีสิ่งดีๆ ต่อสุขภาพมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว คุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อสร้อยข้อมือไทยกวนอิม CJB นะคะ เป็นของขวัญให้กับคนในครอบครัวเพื่อน หรือว่าคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ก็มีสร้อยข้อมือไทยกวนอิมนะคะ แล้วก็สร้อยข้อมือสังกัจจายนะคะ2ลายด้วยกัน ซึ่งสร้อยนี้ก็สามารถช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามข้อต่างๆได้นะคะ แล้วก็ร่างกายที่รู้สึกเหนื่อยง่ายอ่อนล้านะคะ ช่วยให้ระบบเลือดนั้นหมุนเวียนเป็นปกติ แล้วก็ในญี่ปุ่นนะคะ นิยมสวมใส่เครื่องประดับเหล่านี้เพื่อเป็นการรักษาสุขภาพอย่างง่ายๆนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ มีแค่ 9 ชุดนะคะ ในราคา 999 บาทต่อวันนะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถโทรมาจับจองสั่งซื้อกันได้เลยตอนนี้นะคะ 022779896 นะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการพูดคุยสายสดย้ำช่องทางกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 024960493 หรือว่า 024960494 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มตอบ SMS กันเลย ก็ส่งกันเข้ามาพิมพ์ PD นะคะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ ข้อความที่ต้องการจะถาม 4221606 ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้อาจารย์พรพลพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตอบ
จ้า
SMS แรกของวันนี้กันเลยนะคะ คุณอมรานะคะ เกิดวันที่ 18 เมษายน
16ลูก
16 เมษายน ปี 02 แหม วันนี้หยอดกระปุก 5 บาท
ครับ
02 นะคะ ปี 02 ก็เวลา 8:35 น.นะคะ ถามว่าจะขายที่ได้เมื่อไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง56นะครับ ความจริงในช่วงอายุย่าง56นี้แหละนะครับมันมีเกณฑ์ในเรื่องของ1คือการได้มา2ในเรื่องของการขายไปด้วย นะครับฉะนั้นธุรกรรมนี้ช่วงเวลานี้จนถึงประมาณกลางเดือนเมษายนเนี่ยมีโอกาสสมหวังแต่ฝากดูในเรื่องของราคานิดนึง
ค่ะ
นะราคานิดนึงนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันอังคารที่ 9 มกราคม ปี 16 เวลาเที่ยงนะคะ ถามว่าซื้อรถจะมีปัญหาอะไรไหม สีอะไรดีคะ
ดวงไม่เคยโกหก อังคารเป็นสีนะครับก็ปีนี้มันมีเกณฑ์ได้มาในเรื่องของยวดยานพาหนะอยู่แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าถูกใจพอใจ
ค่ะ
สีที่เด่นในพื้นชะตาถ้ายังไม่ได้เลือกของคุณเนี่ยเป็นสุภาพสตรีความจริงใช้ดำได้นะฮะเสริมในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงความมีอำนาจ
ค่ะ
เสริมเสน่ห์เสริมทรัพย์เสริมโชคลาภความสำเร็จใช้สีส้มผมเห็นเยอะสีส้มทุกวันนี้แล้วก็สุดท้าย กลุ่มแดง เลือดหมูเลือดนกบลอนทองก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
อันนี้สุดแท้แต่นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณจารุณีนะคะ เกิดวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 12 เวลาเกิดประมาณ 2 ทุ่มนะคะ จังหวัดกระบี่ การงานค่ะ จะได้งานทำหรือเปล่าคะ แล้วก็เรื่องของความรักและโชคลาภค่ะ
ช่วงอายุย่าง 46 เนี่ยนะครับวงกลมตกกัมมะก็เป็นสีถ้าขวนขวาย มีโอกาสที่จะสมหวังแต่พยายามวิ่งเต้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือแม้กระทั่งถ้าคุณมีคู่ครองคนรักให้เขาช่วยหางานให้หรือเป็นลักษณะคนมาชวนทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนปีนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ขวนขวายนะครับส่วนในเรื่องของความรักกับโชคลาภเป็นอย่างไรอย่างที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่ถ้ามีคนรักอยู่เนี่ยจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของงานได้ในทางกลับกันถ้ายังโสด ปีนี้ถึงจะสูงวัยก็มีโอกาสจะได้รับสัมพันธภาพดีๆแต่โชคลาภไม่เด่นนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณจามจุรีนะคะ เกิดวันอังคารที่ 14 กรกฎาคม ปี 07 ปีมะโรงนะคะ เวลาเกิด 18 นาฬิกา ถามเรื่องโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะ
ตรงกับวันอังคารถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ด้วยพื้นชะตาเนี่ย จันทร์กับพุธอยู่ในเรือนโรคภัยไข้เจ็บและในแง่ของทักษะก็ไม่ดีด้วยนะครับเบาหวานทางเดินอาหารซีสต่อมน้ำเหลืองลิซิโดงอันนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่2ฮะไมเกรนช่องปากแล้วก็ทางเดินหายใจอันนี้คือสุขภาพในระยะยาวและปีจรเนี้ยผมฝากให้ไปตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังดูพวกความดันด้วยนะสายตาความดันระบบเลือด
ค่ะ ค่ะ
การเสี่ยงโชคไม่เด่น
อืม
เน้นๆเลยฮะแย่กับปีที่แล้วซะอีก
ค่ะค่ะ
จ้ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณหวานค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ 25 มีนาคม ปี 33 นะคะ เวลาเกิด 18 นาฬิกา การงานนะคะ ออกจากงานยังว่างงานอยู่นะคะ แล้วก็ความรักค่ะ
25 มีนา 33 ปฏิทินตรงกับอาทิตย์ถูกต้องนะดวงไม่เคยโกหกฮะกาลีจี้อยู่ที่เรือนงานและเกณฑ์งานใหม่ก็ดูเหมือน
ค่ะวันอาทิตย์ ค่ะ
จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่าช้าติดขัด นะครับหรืออาจอยากจะให้มองกลุ่มงานที่มีสเปคที่มันลดต่ำลงหน่อย จะได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเราเวลาเข้าไปสัมภาษณ์
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือหลักการทำบุญเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ลองดูวัดวาอารามแห่งไหนมีการสร้างหรือบูรณะห้องน้ำ ขอให้ไปสนับสนุนหรือว่าทำบุญเพื่อสร้างสิ่งดังกล่าว นะครับขวนขวายหน่อยส่วนในเรื่องของความรักเน้นเรื่องของคำพูดถ้ายังโสดปล่อยผ่านเลยนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณชาญวิทย์ค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม ปี 24 นะคะ เวลาเกิด 13 นาฬิกา 5 นาที ช่วงนี้แย่ทุกเรื่องเลยนะคะทำอาชีพอะไรดีที่สุดคะ
วันศุกร์ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง34นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ผมฝากระวังปัญหาพวกเรื่องของคดีความด้วยนะครับ อาชีพที่เด่นที่สุดในพื้นชะตาถ้าในแง่ของการลงทุนเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนตำรับตำราหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์อุปกรณ์สื่อสารนะครับหรือแม้กระทั่งลักษณะธุรกิจพวกขายแบบขายตรงหรือลักษณะงานขายทุกประเภท
อืม ค่ะ
แต่ กลุ่มที่ผมเรียนว่าเด่นเนี่ยถ้าเป็นในแง่ของการลงทุนยังไม่เชียร์ให้ลงทุนปีนี้แต่ถ้าจะวิ่งเข้าหางานขายไม่ต้องลงทุนก็ว่ากันไปขอให้มีการจรให้มีการเดินทางนะครับแล้วก็ช่วงนี้
ค่ะ
ของคุณเนี่ยพระเสาร์เริ่มเข้าเสวยตั้งแต่ช่วงกลางปีนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้คุณไปเช่าพระปางนาคปลก มาบูชาถ้าสะดวกวัดนาคปลกภาษีเจริญแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระเสาร์ทุกวันวันละ10 จบ โสมานะกะริถาโทนะครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณจุรีพรนะคะมีทะเบียนรถมาให้5066ค่ะ
66เขาบอกว่าอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องรักๆใคร่ๆมากจนเกินไปและอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะหมายถึงการฟุ้งเฟ้อเก็บเงินไม่เก็บทองไม่ค่อยจะได้แต่ 50เนี่ยคู่หน้าดีเสริมให้มีหลักฐานความมั่นคง
ค่ะ
แต่ยังไงก็เป็นดาวศุกร์พระเคราะห์นะคู่หลังไม่เป็นไรเลขบ้าน
ทับ 1
/1 ชื่อเสียงถ่ายอาทิตย์เขาบอกว่าทะเยอทะยานกระตือรือร้นดีครับ
อืม ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณมีนค่ะถามบ้านเลขที่เหมือนกัน58
เป็นบาปประเคราะห์กับสุประเคราะห์
ค่ะ
นะครับเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบได้อันนี้ให้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีเนี่ยคือเลข8ปิดทองคำเปลวแท้นะครับ
ค่ะเลขรถค่ะ200ค่ะ
ด้านดีคือความคิดที่สร้างสรรค์ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนักประดิษฐ์ค้นคว้าคิดค้นแต่สิ่งที่ต้องระวังภัยอาเพศมฤตยูอันนี้เปลี่ยนจากทองคำเป็นน้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและแตะที่เลข0ทั้งสองเลข
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณสิริยากรค่ะเกิดวันศุกร์ที่26พฤษภาคมปี43นะคะเวลาเกิด
ค่ะ
22:07 น.การเรียนนะคะว่าเขาจะกลับใจไปเรียนอีกไหม แล้วก็มีทะเบียนรถมาด้วยค่ะ7684ค่ะ
เป็นคู่ศัตรูทั้งคู่หน้าคู่หลังศุกร์กับเสาร์เป็นเสื้อศัตรูพุธอันธพาลวิวาทราหูฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยชนะพระพุทธมนต์เนี่ยแตะที่7และก็8ส่วนเกณฑ์ในเรื่องของการศึกษาถามว่ามีโอกาสจะกลับไปเรียนอีกหรือไม่16ช่วงย่าง16นี้มีนะครับพยายามผลักดันพยายามหว่านล้อมพยายามโน้มน้าวพูดคุย เขาเนี่ยจะเป็นคนที่จริงๆแล้วพื้นฐานจิตใจยืนยันนะครับว่าเป็นคนใจอ่อนแต่บางครั้งอาจจะดูโลเลแล้วคล้อยตามคนรอบข้างได้ง่าย
อืม ค่ะ
ฉะนั้นพูดคุยชี้นำแล้วก็พยายามหาให้ได้ว่าเขาชอบอะไรและให้เขาเรียนในสิ่งนั้นนะครับ
อืม นะคะตอนนี้เดี๋ยวขอคั่นเวลาด้วยสายนะคะ ตอนนี้สายพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
คุณจันดีค่ะ
จ้า
ค่ะ มา เกิดวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรคะ
เกิดวันที่1ค่ะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ปีค่ะ
ปีขานค่ะ
พศ
พศค่ะ
2517ค่ะ
2517 ตรงกับวันอะไรคะ
วันศุกร์ค่ะ
เวลาเกิดค่ะ
7 โมงเช้าค่ะ
ค่ะ
โอเคฮะตรงกับวันศุกร์ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง41หรือ41นะครับ จ้ะ
ค่ะ40ย่าง41นะคะ
ค่ะก็ สุขสันต์วันเกิด
<laughs> ค่ะ
<laughs> ย้อนหลังจ้า
ค่ะ <laughs> เพิ่งผ่านมาค่ะ
ค่ะอ่ะจะถามเรื่องอะไรว่ามาเลยครับ
พอดีว่าตอนเนี้ยค่ะ ตอนนี้หนูกลุ้มใจมากเลยพอดีดิฉันนะคะเปิดร้านอยู่อะค่ะ แต่ตอนนี้ว่าก็ค้าขายดีมั่งไม่ดีมั่งอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไรอะค่ะ
ขายอะไร
ขายเกี่ยวกับดิลิเวอรี่ส่งอาหารนะคะเกี่ยวกับจิ้มจุ่มอะค่ะ
อืม
เพิ่งเริ่มเปิดหรือเปล่าฮะ
ค่ะเพิ่งเริ่มเปิดเมื่อวันที่23วันพฤหัสค่ะ
ฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดี ช่วงเนี้ย การริเริ่มสิ่งใหม่ๆแล้วก็ดาวอาชีพเองเนี่ยอยู่ในจังหวะเวลาที่ไม่ค่อยดี นะครับฉะนั้น หลักการทำบุญเสริมเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ถ้ามีโอกาสให้ทานเด็กเล็กๆนะครับเด็กอนุบาลเด็กปฐมวัยหรือว่าเด็กแรกเกิดก็ได้
ค่ะ
นะให้ทานด้วยการให้เงินก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินมาบ้างไหมย้อนกลับไปในอดีต
เคยค่ะเมื่อก่อนก็เคยเปิดร้านขายส้มตำราดน้ำตกอะค่ะ
ซึ่งเมื่อเฉลี่ยภาพรวมแล้วมันดีถูกไหมฮะ ในช่วงถูกไหม
ค่ะช่วงนั้นดีค่ะ
สิ่งที่ผมกำลังจะเน้นย้ำให้มั่นใจเพราะว่าในพื้นชะตาของคุณเนี่ยการทำเกี่ยวข้องกับของกินมันไปได้ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ย รอยต่อ 40 41 เนี่ยการริเริ่มสิ่งใหม่เกณฑ์งานใหม่รวมถึงดาวอาชีพไม่ค่อยดี
อืม
ฉะนั้นมันจึงติดขัด ก็ใช้เวลาหน่อยและสิ่งสำคัญที่พูดอยู่เสมอเลยไอ้คำว่าอาชีพที่ถูกโฉลกเนี่ยบางครั้งพอเลือกทำเราก็ต้องเลือกต่อนะอย่างสมมุติว่าดาวศุกร์คุณทำได้เนี่ยบางครั้งคุณอาจจะทำส้มตำอร่อยกว่าทำจิ้มจุ่ม
อืม
ค่ะ
ก็ได้นะ นึกภาพออกไหมฮะคือ
อืม
ค่ะ
ยืนยันว่าของกินเนี่ยมันไปได้ในดวงบอกและเหตุการณ์ที่ผ่านมามันก็ใช่ชัดเจนแต่ลองดู
ค่ะ ค่ะ
ไอ้จิ้มจุ่มเนี่ยคุณทำอร่อยไหมส่วนที่หนึ่งอันที่สองเกณฑ์ชะตาช่วงนี้มันไม่ดี ก็ไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียนผมยืนยันว่าระยะยาวมันเลี้ยงชีพได้เรื่องของกิน
อืม ค่ะ
ค่ะ
และ
แล้วอาจารย์คะอย่างพอดีหนูทำแบบส่งออกตามบ้านคือหนูไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะแต่ทีนี้ว่า
จะ
อืม
ชื่อร้านหนูดีไหมหมายเลขโทรศัพท์ที่หนูใช้นี่มันถูกโฉลกหรือเปล่าอะค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านหนูชื่อหลานชัยภูมิลูกพ่อแลค่ะ
โอ้
โอ้โห
ยาวมาก
เก๋เชีย หลานธรรมดาเลยนะครับหลานชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเนาะ
ค่ะลูกพ่อแลค่ะ
ลูกพ่อแล
ค่ะ
มันก็มีผลทำให้ทุกอย่างล่าช้าหน่อย ไม่ใช่ว่าความหมายไม่เป็นมงคลนะแต่หมายถึงว่าในแง่เลขศาสตร์เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากหน่อยลองดูว่าจะปรับเพิ่มอะไรเข้าไปมีอะไรในใจเลยไหม
ค่ะ
จะปรับเพิ่มจากชื่อเนี้ย
พอดีตอนแรกอะค่ะหนูตั้งชื่อเป็นชัยภูมิอย่างเดียวค่ะแล้วตอนนี้ว่าหนูก็เลยโทรกลับไปหาแม่แม่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอะค่ะตอนนี้ว่าแม่เขาก็เลยไปดูแบบเป็นหมอแบบร่างทรงอะค่ะเขาบอกว่าชื่อจังหวัดเนี่ยเอามาตั้งอย่างเดียวมันไม่ได้เพราะเราเป็นลูกหลานพญาแลหลวงพ่อแลเขาเลยให้ปรับเปลี่ยนใหม่ให้เปลี่ยนเป็นชื่อหลานชัยภูมิลูกพ่อแลค่ะ
แหมยิ่งบอกว่าไปดูอาจารย์ท่านอื่นมาผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปขัดแย้งอะนะแต่
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์แต่ตอนนี้ว่าหนูเข้าใจค่ะแต่ตอนนี้ว่าคือที่หนูโทรมาปรึกษาอาจารย์เนี่ยคือว่าหนูอยากจะดูว่าดวงพื้นฐานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
จะก็พูดเหมือนเดิม
เผื่อมัน
ของกินไปได้แต่ปีนี้ไม่ค่อยดีไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียนส่วนชื่อเนี่ยมันช้าหน่อย แต่ในแง่ของความหมายผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวกันนะขออีกครั้งหนึ่งหลานชัยภูมิ
ค่ะ ลูกพ่อแล
ลูกพ่อแล ลองเติมคำบางคำและความหมายไม่เปลี่ยนไหมมีในใจบ้างไหม
อืมไม่ทราบอะค่ะหนูจะเติมอะไรลงไปอะค่ะ
เนี่ยผมจะใส่คุณพ่อเข้าไปก็ไม่ค่อยดี ก็ผมพูดตามหลักการของผมละกันไม่ได้ก้าวล่วงอาจารย์ท่านอื่นนะครับก็ชื่อนี้มันจะช้าหน่อย
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันจะช้าหน่อยเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงท้ายด้วยอะไรฮะคู่หลัง
ลงท้ายเบอร์แรกตอนนี้ <coughs> ที่ร้านหนูใช้อยู่มีลงท้าย99ค่ะแล้วก็ 22
อืม
ใช้ได้ทั้งสองเลขไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ร้านชื่อร้านนี่คือต้องเติมเหรอคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยแอบกระซิบแล้วกันว่าถ้าใช้ชัยภูมิเนี่ย มันจะเสริมในเรื่องของสิ่งที่คุณทำนะ
คำเดียวชัยภูมิคำเดียว
ชัยภูมิ เฉยๆนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับจะเสริมในเรื่องที่คุณทำ เลขศาสตร์จะเสริมในเรื่องของของกินโดยเฉพาะ แต่ลองดูถ้าไม่อยากให้ขัดใจคุณแม่ ลองหาคำประดิษฐ์คำเพิ่มจากชื่อเดิม
ค่ะ
นะจากชื่อเดิม และลองส่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้แหมแต่ผมอยากให้มันจบตอนนี้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวลองดู
อืม
ค่ะ
หลานชัยภูมิ
อาจารย์ดูให้หน่อยค่ะเพราะว่าถ้า
ลูกพ่อแลแม่คุณคิดอะไรได้บ้างอ่ะเป็นคำพูดที่เป็น keyword สำคัญของคุณอ่ะ หลานชัยภูมิลูกพ่อแล
อ่า
พอจะมีอะไรเติมไหมในความหมาย
ค่ะ แซ่บเหรอคะหรือไง <laughs> หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้ แซ่บ แซบก็ไม่ดี ไม่เป็นไรไปคิดมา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 นะครับ
ไม่ดีอ่ะมันไม่
ค่ะ
เติมมาแล้วเดี๋ยวส่ง SMS มาก็ได้นะ
ลองดูหลายๆคำก็ได้เนาะหลายๆชื่อจะได้ดูได้ทีเดียวเลย
เดี๋ยวผม ใช่เดี๋ยวผม ตรวจให้จะได้ถูกใจแล้วก็ความหมายดีๆนำบอกกล่าวถึงในเรื่องของภูมิลำเนาภูมิกำเนิด ก็
ค่ะ
มีเหตุผลนะฮะก็ตามนั้นแต่อย่างที่ผมบอกอะ ช่วงแรกๆมันจะมีปัญหาหน่อยไปทำบุญเรื่องเด็กเรื่องน้ำก็ได้
ค่ะ
แต่ย่าง41ผมยืนยันนะ ว่ามันจะดีกว่าช่วงย่าง40ที่ผ่านมา
ค่ะ
หมายถึงว่าคือ 41ขึ้นไปจะดีใช่ไหมคะ
งาน ใช่ ใช่ครับผมไม่แน่ใจว่าผ่านมาครึ่งเดือนมันเริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นแล้วหรือยังแต่ผมยืนยันว่าช่วงปลายปีไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้น
ค่ะ
อืมแต่ช่วงประมาณกลางปีอะค่ะที่ผ่านมาช่วงสิงหากันยาตุลาเนี่ยค่ะก่อนจะถึงวันเกิดหนูจะมีโชคตลอดจะถูกหวยตอนนั้นยังไม่ได้ทำร้านนะคะอาจารย์แต่จะ
ครับ จ้ะ
อ
อ่าฮะ
มีโชคถูกหวยตลอดเลยแล้ว
ืม
ค่ะ
ก็มาทรุดเอาเมื่อ ปลายเดือนตุลาเนี่ยคือทรุดร่วงลงไปเลยอะค่ะมาเปิดร้านเนี่ยค่ะ
ผมถามนิดนึง ตั้งแต่หลังวันเกิดมาดีขึ้นเล็กน้อยบ้างไหมมีไหมมีอะไรดีๆยอดขาย
ยัง <coughs> ก็ไม่ดีอะค่ะค่ะค่ะ
ก็ไม่เป็นไรฮะพูดเหมือนเดิม
อืม
ก็ไปทำบุญเสริมอย่างที่ผมเรียนเพราะว่าเกณฑ์งานใหม่ไม่ดีแล้วก็ตั้งแต่ช่วงปลายปีไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่อยากจะฝากถามก็คือคุณทำอร่อยไหม
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
นึกออกไหมคุณทำอร่อยไหม
ก็คือลูกค่ะพอดีหนูเวลาหนูทำไปส่งก็บางทีเราก็ไปเก็บเตาเนี่ยเราจะสอบถามลูกค้าเป็นไงน้ำจิ้มจะได้ไหมพี่แล้วลูกค้าก็ตอบรับมาแล้วก็
อืม
คนลูกค้าเก่าอะค่ะเขาก็โทรกลับมาสั่งอีกรอบนึงก็ถือว่าผ่านนะคะแต่ตอนนี้ว่าหนู
จ้ะก็โอเค
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่า
ก็ผมพูดไปแล้วทั้งหมดไม่อยากจะฉายหนังซ้ำนะครับแต่ว่าของคุณเนี่ยยืนยันว่าระยะยาวไปได้เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเท่านั้นเอง
นะคะ
ใช้เวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็นิดนึงเนาะร้านเพิ่งเปิดใหม่นะคะก็ต้องสร้าง
ใช่ธรรมดา
ค่ะ
ชื่อกันนิดนึง
ครับ
นะคะช่วงแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
จ้ะอาจารย์แพรบอกแล้วอย่างนั้น
เพราะว่า
<laughs>
อาจารย์คะโทษค่ะพอดีคือปรึกษากับแฟนนะคะแล้วนี่แฟนบอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาชื่อเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเขาจะสับสน
ค่ะค่ะ
อ
นะคะก็เลยหนูเลืยไม่อยากจะเปลี่ยน
ม
ยังไม่ต้องเปลี่ยนยังไม่ต้องเปลี่ยนเอาตามนั้นไปก่อน
อีกอะค่ะ ค่ะ
ตามนั้นไปก่อนนะครับรอดูฮะช่วงปลายปีไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะ
จ้ะ
น่าจะมีอะไรดีขึ้นยืนยันระยะยาวดีฮะยืนยันว่าระยะยาวดี
ค่ะนั้นเดี๋ยว จ้ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะเดี๋ยวหนูปลายปีหนูจะลองติดต่อหาอาจารย์ใหม่ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
จ้า
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะค่ะ
แหมน่าจะ Delivery มาที่สตูเราด้วยนะคะ
แหม
<laughs> เป็นของกินหน่อยไม่ได้เลย
เวลามีสายของกินทีไรแพรจะจีบตลอด
<laughs> แหมก็เขาบอกของเขาอร่อยเราก็อยากกินอุดหนุน
พูดเป็นเรื่องเขาอยู่ใกล้เดี๋ยวเขาส่งมานะเนี่ย
เอานะคะมาวันไหนบอกด้วยนะคะเดี๋ยวจะรีบขับรถมาเลยนะคะเดี๋ยวเราตอบ
<laughs> อาจารย์ ครับ
SMS กันต่อนะคะ คุณ สมพรนะคะเกิดวันศุกร์ที่18กุมภาพันธ์ปี15 ให้ทะเบียนรถมานะคะ 4346 ดีไหม แล้วก็บ้านทับ73ค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันศุกร์ถูกต้องนะครับ4345ดีฮะเก่งทั้งคิดและทำว่าเป็นคู่ทฤษฎีคู่ปฏิบัติคู่หลังเขาบอกว่าวางแผนเก่ง
ค่ะ
นะครับแต่73ไม่ค่อยดีอังคารเสาร์คู่แตกหักทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุทะเลาะกันบ่อยไหมอะนะคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอันนี้ใช้ทองคำเปลวแท้ปิดที่เลข7
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ 3 เดือนเมษายน ปี 30 เวลา 14 นาฬิกาถามเรื่องของความรักค่ะ
เกณฑ์ความรักจะลงตัวอย่างจริงจังก็คือในช่วงอายุย่าง 29 นะครับและถ้าคู่ครองคนรักของคุณนั้น มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
ค่ะ
ก็คือสูงวัยกว่า 6-7 ปีมีตำหนิอยู่ยังมีระยะห่างหรือมีเชื้อสายต่างประเทศจะเป็นตัวจริงของคุณนะครับแต่ในทางกลับกันทุกช่วงนี้มีคู่อยู่แล้วประคับประคองหน่อย
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันเสาร์ที่ 7 เมษายน ปี 16 ค่ะ เวลา 11:28 น.การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
การเงินจะเป็นอย่างไร กาลีกระแทกเรือนเงินระวังมีปัญหาเรื่องเงินกับเพื่อนฝูงพี่น้องหรือมีเกณฑ์เสียทรัพย์ให้กับบริวาร
ค่ะ
โอ้มันโยงอริด้วยนะก็อย่างนี้ครับช่วงนี้หาโอกาสให้ชีวิตสัตว์เดือนละ10 ตัวไม่ง่ายมีโอกาสเป็นหนี้
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณลำพึงนะคะ เกิดวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน ปี 11 นะคะ เวลาเกิด 14:30 น.เนื้อคู่แล้วก็โชคลาภค่ะ
ซื้อติดไว้งวดละใบไม่ว่ากันนะครับสุขสันต์วันเกิดด้วยแต่ปีนี้ฝากระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับก็ สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ไปถวายชุดสังฆทานพร้อมกับซื้อกรรไกรตัดเล็บ
ค่ะ ค่ะ
บริจาค เขาเรียกว่าอะไรไปทำฟันขูดหินปูนตามกำหนดคุณหมอก็จะนัดประมาณ6 เดือนเนี่ย ไปขูดเลยนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพูดไปแล้วเนื้อคู่เป็นอย่างไร
ค่ะ
ดวงนี้ถ้าอยู่คนเดียวไม่เดือดร้อนก็อยู่เถอะครับ นะเพราะเกณฑ์ความรักโดยเฉพาะช่วงปีจรเนี่ยปี2ปีนี้ก็ไม่ค่อยดีแต่เงื่อนไขเดียวที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ก็คือคุณจะต้องได้คนที่มีตำหนิเท่านั้นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ บ้านเลขที่ค่ะ 187
ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันก็จริงแต่ในแง่เลขศาสตร์แม่บทของดาวก็บ่งบอกไว้ชัดว่าโทษทุกเสาโมเมาราหูอันนี้ให้ใช้ทองคำเปลวแท้ปิดคู่หลัก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รถค่ะ 6890
ศุกร์ราหูอันนี้เน้นๆเลยด้วยความเคารพนะอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกกิเลสตัณหากามอารมณ์ได้
ค่ะ
นะแต่90เป็นเลขแห่งความสำเร็จอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข8
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ บ้านเลขที่ 111 อยู่แล้วดีไหมคะ
ในแง่ของเลขศาสตร์เนี่ยดาวอาทิตย์ก็หมายถึงในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงความเป็นผู้นำนะก็ต้องถือว่าดีและเป็นหนึ่งหนึ่งก็ในความหมายคือราชาโชค ความมีเสน่ห์มีโชคแบบยัดเยียดผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแต่สิ่งที่อยากจะฝากก็คือบางครั้งก็เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ชมที่ต้องการพูดคุยสายสดนะคะ
จ้ะ
024960493 หรือ 024960494 นะคะ แล้วก็ SMS นะคะ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ข้อความที่ต้องการจะถามส่งมาที่ 4221606 นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
จ้ะ